Uh-huh. Hey, red light, yellow light, green light, go. Get lost in the moment if you looking, then we go. Move like it's a fire, keep it going, don't stop, don't stop. And roll with me, let me show you how to rock. Turn it up, get it going, going, turn it up. Get it going, going. Up a little louder, you know music is power. It'll make you lose it, you'll be grooving for hours. Turn it up, get it going, going.
Bose SoundTouch app gives you control over all your SoundTouch speakers and quick access to popular music services, internet radio, and your music library. In this video, we will show you how to group your SoundTouch systems and how to enjoy the Play All feature to create a multi-room audio system. Start by playing music on one of your systems. Then tap the speaker tray at the bottom of the screen. Scroll down to find all the other systems associated with your SoundTouch account. To stream the same music to another speaker, simply tap the speaker's name. A speaker group name is generated and a +1 appears. You will also notice a check mark appears next to the selected speaker. You can adjust the volume of each system individually or adjust them all with the group volume bar. If you wish to remove a system in your group, just tap the speaker's name again. To easily play the same music on all the SoundTouch systems throughout your home, just tap Play All. You are now enjoying a multi-room audio system. To return playing music on just one speaker, simply tap the Turn Off Play All button. And that's how you enjoy music throughout your home.
น้องเปิ้ลจากบริษัทสายวี Sound System ครับผม
ครับผมน้องอาจากบริษัทหา AV Sound System ครับ
ครับวันนี้ก็จะมารีวิวXA5 นะครับแอมพระเอกแอมโอมด้วยนะฮะที่เป็นพระเอกของ Bose นะครับ จะใช้กับลำโพง ceiling นะครับ ซึ่ง ใช้เป็นโซนเป็นโซนเป็นแยกกันนะฮะระหว่างห้องอย่างเช่นห้อง living room ใช่ไหมครับห้อง living room มีห้อง dining room ทานข้าวนะครับ มี master bedroom นะฮะห้องหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแอมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เรามี 3 ตัวเลยนะครับเห็นว่าเรา connect ไว้ 3 ตัวเลยนะครับ เราก็จะไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับ แอมตัวนี้กับลำโพง ceiling นะครับลำโพงฝังฝ้านะครับตามโซนต่างๆนะครับ มันมีคุณสมบัติกับ SoundTouch เนี่ยฮะไอแอปพลิเคชันเนี่ยที่น้องอาเป็นคน connect นะฮะน้องอาเราจะเป็นคน connect เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ มันดียังไงครับ
ครับมันสะดวกสบายตรงที่ว่ามันสามารถเล่นแอปผ่านมือถือได้เลยครับแล้วก็
ฟังเพลงผ่านมือถือได้
ฟังเพลงใช่ครับแล้วก็มี
ครับผม
TuneIn เป็นวิทยุในตัวของแอป
วิทยุทั่วโลกเลยเห็นว่าโอ้เป็นแบบเป็นหลายหลายหมื่นหมื่นแสนสถานีเลยเมืองไทยก็มีนะฮะกินวงกินเว็บมีหมดนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็ เห็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้นะทาง Bose เนี่ยกับApple เนี่ยจะมี connect กันเนี่ยถ้าเป็น จะเป็นตัว ที่ใช้กับ Apple นะฮะ ตัวที่ว่าสามารถจะ connect กันได้เลยนะครับ
AirPlay
AirPlay
ครับผม
ฟังก์ชัน AirPlay นะครับเป็นฟังก์ชันของ Apple นะครับที่ connect ได้เลยสบายเลยนะครับฟังก์ชัน AirPlay ก็พอเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยจะดูจะฟัง YouTube นะฮะก็สามารถที่จะกดฟังเลือกฟังได้เลยเลือกไปห้องนู้นห้องนี้ได้เลยนะครับ YouTube ได้ ฟังเพลงจาก Spotify แบบไม่มีโฆษณาได้นะครับแต่ต้องมีเสียค่ารายเดือนนะฮะนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีการควบคุมมีวิทยุมี TuneIn นะครับควบคุมได้อิสระ
ครับ
ตามห้องต่างๆนะครับหรือว่าจะแบบเป็นกรุ๊ปได้ทำเป็นรวมได้ใช่ไหมเพิ่มดังเบาได้นะครับครับ แล้วว่ามันมี connect กับลำโพงหลายตัวนี่ของ Bose เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่แอมอย่างเดียวมันจะมีลำโพง อะไรฮะ
ลำโพงบลูทูธ
ลำโพงบลูทูธ พวก SoundTouch 10 20 30นะครับ
ครับ ครับ
Web Touch
ครับ Wireless Link ครับ
นะครับ Wireless Link Wireless Link นี่จะสามารถที่จะเป็นตัวซอสเนี่ยตัวที่จะดึงเพลงนะครับแล้วก็ไป
ครับ
output ไปเข้ากับอุปกรณ์เข้ากับแอมอะไรเพื่อจะขยายแต่ว่าคุณมีแอมของคุณอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้แอม Bose ก็ได้
ครับ
คุณแค่มี Wireless Link เนี่ยคุณก็สามารถจะใช้โปรแกรม SoundTouch ได้ SoundTouch นะฮะ ที่สามารถจะเข้ามาได้เนี่ยขอดูฮะเลื่อนขึ้นดูนิดนึง เนี่ยฮะในตระกูล SoundTouch เนี่ยฮะเนี่ยสามารถจะ connect เข้ามาเนี่ยเว็บ นะครับ Touch นี่ไลฟ์สไตล์650นะฮะผมเห็นไลฟ์สไตล์650ไลฟ์สไตล์535 535นะหมดยังฮะมีไหมฮะ ผมเห็นราคาลำโพง ในตระกูลที่มาใช้ได้ อ๋อนี่ Wireless Link ฮะ โอเคเว็บ SoundTouch ครับผม ครับลองลงมาอีกฮะ โอเคครับก็มาดูวิธีการใช้งาน แอป Bose SoundTouch นะครับตอนนี้เดี๋ยวคุณอาลองแนะนำวิธีการใช้งานนะครับน้องอา ครับในเรื่องแบ่งเป็น3โซนใช่ไหมครับน้องอารู้สึกจะเป็น
ใช่ครับ
dining room
ครับแล้วก็
ห้องทานข้าว
Living Room
living room ห้องรับแขก
ครับแล้วก็ Master Room
master bedroom นะครับห้องนอน owner นะครับ เห็นว่ามันเป็น multi ได้หมายถึงว่ามันแยกเปิดได้
ใช่
นะครับอันนี้รู้สึกอันนี้จากซอสจับเพลงมานะครับเพลงจาก Spotify หรือเปล่าฮะ
ครับ
โอเคแล้วลองเล่นดูฮะตอนนี้
นี้เราเปิดอยู่ใน แอปใน ห้อง Dining Room ครับ
Dining room ในห้องทานข้าวลองเพิ่มเสียงลดเสียงฮะ อ๋อโอเคเยี่ยมเลย ครับต่อไปที่เป็นกรุ๊ปเห็นว่าทำเป็นกรุ๊ป
ครับก็กดเล่นทั้งหมดครับ
อันนี้ เล่นทั้งหมดโอเค ไหนดูฮะมันขึ้นยังไงอ๋อ
ขึ้น
โอ้นี่เองอ๋อขึ้นเป็น dining room เป็น master โอเคระดับเสียง living room เห็นว่าเป็นกรุ๊ปนี่ถ้าเกิดมันดังเบานี่จะขึ้นพร้อมกันเลยฮะไหนลองดูสิครับ
พร้อมกันครับ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค นะครับ อันนี้เป็นความอัจฉริยะของแอป Bose Sound Touch นะครับ โดยการควบคุมแบบทำเป็น multi ก็คือแยกเป็นอิสระแต่ละโซนแต่ละโซน แล้วก็ทำเป็นกรุ๊ปได้นะครับอาจจะมีหลาย ๆ ห้องนะฮะบ้านหลาย ๆ ห้อง นะครับ มีอะไรแนะนำอีกไหมครับคุณอาครับ
แล้วเราก็สามารถ
ครับ
ปรับ ตาม ห้องที่เราต้องการว่าจะให้ดังให้เบาได้ครับ
ใช่เป็น multi เป็นอิสระเนี่ย
เราสามารถเลื่อนได้
โอเค โอเคครับ
แล้วเพิ่มเสียงได้ครับว่าห้องนี้เราจะเอาเท่าความดังขนาดไหน
กี่เดซิเบลห้องนี้กี่
ครับผม
dB ห้องนี้กี่ dB นะครับ โอเคมาฟังเพลงจากแอปพลิเคชัน Spotify นะครับ ก็เป็นแอปดังเพลงล้านล้านเพลงอยู่ในแอปนี้นะครับ แต่ก็จะมีสมาชิกเป็นรายเดือนเป็นบุคคลจะเป็น Family นะครับ ก็ถ้าเป็น Family จะถูกนะฮะ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ100อะไรหรือ 99 ประมาณนี้ครับ อันนี้ในขอดูหน่อยครับ
อืม
ที่จะลิงก์กับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
Spotify ครับ อันนี้คือหน้าตา
Spotify
Spotify ครับ
ครับ ลองเล่นเพลงเลย เล่นเลยครับโอเค นี่คือพอเข้าบ้านมาปุ๊บนี่สามารถร้องฟังเพลงได้เลย นะเข้าบ้านมาเนี่ยคือมันจับเลยนะครับจับแล้วก็เปิดเสียงได้เลย เปิดนิดนึงฮะนิดนึงขอนิดนึง ลดหน่อย โอเคSpotify นะครับ ฟังเพลงเข้าบ้านมาฟังเพลงได้เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็เดินไปตามห้องต่างๆ ก็ฟังเพลงได้เลยนะครับ แล้วไม่มีโฆษณาด้วย Spotify เนี่ย ลดเสียงนิดนึงได้ไหมฮะ เว็บด้วยนะฮะลอง TuneIn ดูฮะ นี่ TuneIn นะครับ นี่เป็น Connect กับแอปนะฮะนี่ Cool ลองเปิด Cool ด้วย Cool FM นี่ถ้าท่านที่ชอบฟังวิทยุนะฮะ เป็นสตรีมมิ่งวิทยุกันแล้วครับ หมดยุคที่จะเป็นวิทยุ จูนคลื่นกันแล้วนะฮะขอเสียงนิดนึง ในห้อง dining ฮะ สมมตินี่เป็นห้อง dining ฮะลองขยับขึ้นมานิดนึงฮะห้องสักสามห้องของเราที่เราทำไว้นี่ นี่แยกห้องโอเคนะสลับ เพิ่มเสียง Master Bedroom เดินไปห้องไหนก็ไปปรับเสียงเพิ่มเสียงห้องนั้นๆได้เลยนะครับ อิสระเลยนะครับ อุปกรณ์เป็นจำโมเดล เป็นแบบลำโพงก่อนนะฮะเพราะว่าเขาจะ ขอดูตำแหน่งแล้วก็ดูความเหมาะสมของอุปกรณ์นะครับ เราก็มีการนำโมเดลลำโพงมาติด เพื่อ mark ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ให้ดูความเหมาะสม หลังจากที่ออกแบบแล้วก็ตกลงทำสัญญากันแล้วนะครับ เพิ่มเสียงนิดนึง ครัว ทางเดินครับทางเดิน เห็นไหม ด้านนอก โอเค เพิ่มเสียงด้านนอกได้ไหม โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยครับแล้วก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ